ทุกคนพร้อมหรือยังกับการปรากฏตัวครั้งยิ่งใหญ่ที่บ้าระห่ำเดือดขั้นสุด Sony Pictures ร่วมกับ Marvel ภูมิใจเสนอ Kraven the Hunter
Каждой сказке есть правда.
นี่คือเรื่องราวของต้นกำเนิดหนึ่งในจอมวายร้ายที่โด่งดังที่สุดของ Marvel Kraven the Hunter เป็นผู้อพยพชาวรัสเซียนามว่าเซอร์เกย์ คาวินอฟ ตอนที่เขายังเด็กเขาถูกสิงโตโจมตีปางตาย เหตุการณ์ครั้งนั้นได้เปลี่ยนแปลงเขาให้กลายเป็นนักล่าเลือดเย็นที่มีสัญชาตญาณดุร้าย และพลังของสัตว์ป่าโชคชะตาทำให้เขาได้กลายเป็นคนโหดเหี้ยมเกินกว่าที่ใครจะจินตนาการ การเริ่มต้นบนเส้นทางแห่งการชำระแค้นนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ร้ายแรง และเป็นแรงจูงใจให้เขาไม่ใช่เป็นเพียงแค่นักล่าที่เก่งกาจที่สุดในโลก แต่เป็นหนึ่งในนักล่าที่ผู้คนเกรงกลัวที่สุดในโลกด้วยเช่นกัน เคเว่นเขายังเป็นชายที่มีความสัมพันธ์ซับซ้อนระหว่างตัวเขากับพ่อ นิโคลาย คาวินอฟ รับบทโดยรัสเซลโคร เขาคือพ่อมาเฟียสุดอำมหิตของเคเว่น จากที่เขาเดินทางบนเส้นทางนองเลือดแห่งการชำระแค้นและทวงคืนความยุติธรรม และเขาก็ค่อยๆกลายเป็นผู้ร้ายทีละนิดทีละนิด เคเว่นเชื่อว่าเขาสามารถทำให้โลกนี้ดีกว่าเดิมด้วยการแหกหลักการพื้นฐานของสังคม และกฎดั้งเดิมของความเหมาะสม แต่เขาเชื่อว่าที่เขาทำไปก็เพื่อส่วนรวม Kraven the Hunter นำแสดงโดยแอรอนเทเลอร์ จอห์นสัน อาเลนาเดอโบส เฟสเฮชิงเกอร์ อเลสซานโดร นิโวลา คริสโตเฟอร์ แอบบอบ และรัสเซล โคร และกำกับโดย เจซี แชนเดอร์ Kraven the Hunter ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูนอเมริกันที่ตีพิมพ์โดย Marvel Comics ตัวละครนี้สร้างขึ้นโดยนักเขียนสแตนลีย์และนักวาดสตีฟ ดิตโก โดยปรากฏตัวครั้งแรกใน The Amazing Spider-Man เล่มที่ สิบห้า ในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ในฐานะศัตรูของซูเปอร์ฮีโร่อย่างปีเตอร์ พาร์เกอร์ ตั้งแต่นั้นมาเขากลายเป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุดของสไปเดอร์แมน และเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มศัตรูที่ประกอบเป็นกลุ่มผู้ร้ายของสไปเดอร์แมน เคเว่นยังได้ขัดแย้งกับฮีโร่คนอื่นๆ เช่น แบล็คแพนเทอร์ และทิก้า เขาเป็นพี่น้องต่างมารดาของวายร้ายเคเมเลียน และเป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้ง Sinister Six เคเว่นถูกพรรณนาว่าเป็นนักล่าสัตว์ใหญ่ที่มีชื่อเสียง ซึ่งมีเป้าหมายในชีวิตคือการเอาชนะสไปเดอร์แมน เพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นนักล่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
I think it had to have um
แอรอน เทเลอร์ จอห์นสัน นักแสดงหนุ่มมากความสามารถที่พร้อมมาสะกดทุก
it had to be felt like it really
สายตาด้วยความเท่ เเข้ม และดุดันแบบไม่เกรงใจใคร
had the legs to stand.
แอรอน เทเลอร์ จอห์นสัน เขาอายุ สามสิบสี่ ปี นักแสดงหนุ่มชาวอังกฤษที่มีผลงานแสดงละครเวที โทรทัศน์และภาพยนตร์ เขาเริ่มการแสดงตั้งแต่อายุ หก ขวบ เขาโด่งดังจากผลงานการแสดงที่หลากหลาย ตั้งแต่บทบาทของเด็กน้อยในภาพยนตร์เรื่องต่างๆ จนถึงบทบาทซูเปอร์ฮีโร่ในจักรวาลมาเวล ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นบวกกับความสามารถในการแสดงที่ยอดเยี่ยม ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักแสดงที่น่าจับตามองที่สุดในวงการบันเทิงฮอลลีวูดยุคนี้เลยทีเดียว แอรอนมีผลงานการแสดงที่น่าสนใจอยู่หลายเรื่องครับ ในภาพยนตร์ชีวประวัติเรื่อง No Way Boy ในปี สองพันเก้า แอรอนนำแสดงเป็น จอห์นเลนนอนในวัยหนุ่ม ซึ่งเขาได้ถ่ายทอดชีวิตช่วงเริ่มต้นของการเป็นนักดนตรีในตำนานคนนี้ออกมาอย่างอบอุ่นและทรงพลัง ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เรื่องเกียนโคตรมหาประลัยในปี สองพันสิบ แอรอนรับบทเป็น คิกแอสซูเปอร์ฮีโร่มือใหม่สุดกวนในหนังแอคชั่นมันสุดฮาจนทำให้เขาโด่งดังและกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆหนังแอคชั่นไปทั่วโลก ในช่วงท้ายเครดิตของภาพยนตร์กัปตันอเมริกามัจจุราชอหังการในปี สองพันสิบสี่ แอรอนปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะควิกซิลเวอร์ซูเปอร์ฮีโร่ความเร็วแสง และเขาก็ได้สวมบทควิกซิลเวอร์อย่างเต็มตัวในอเวนเจอร์มหาศึกอัลตรอนถล่มโลกในปี สองพันสิบห้า และในเรื่องนี้สามารถกวาดรายได้ถล่มทลายไปทั่วโลกถึง หนึ่งจุดสี่ พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอ แอรอนยังได้โชว์ฝีมือการแสดงในบทของแทนเจอรีน หนึ่งในคู่แฝดนักล่าผลไม้ที่มีประสบการณ์โชกโชน แต่ดวงซวยเป็นประจำ หนังที่ว่ากันด้วยการไล่ล่านักฆ่ากันบนรถไฟสายนรกสายนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่โกยรายได้ทั่วโลกมากถึง สองร้อยสามสิบเก้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และล่าสุดในบทบาทของ Kraven the Hunter ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เขากำลังจะสร้างความฮือฮาให้กับวงการภาพยนตร์อีกครั้งกับ Sony Pictures ความฟิต ความเฟิร์ม หล่อ เท่ กับบทบาทของ Kraven the Hunter ด้วยรูปร่างสูงใหญ่และใบหน้าที่คมเข้ม ทำให้แอรอนดูแข็งแกร่งและน่าเกรงขาม เหมาะกับบทบาทของนักล่าผู้โหดเหี้ยม รวมถึงความทุ่มเทเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองทางด้านกายภาพ โดยเขาเน้นการฝึกฝนความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ ผ่านการออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงและควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัด เพื่อได้รูปร่างที่สมบูรณ์แบบและทรงพลัง อีกทั้งแอรอนยังได้ครองตำแหน่งผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลก สำนักข่าวต่างประเทศอย่าง The Economic Times จากการรายงานข่าวออนไลน์เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาว่าแอรอนเทเลอร์จอห์นสันถูกยกให้เป็นเจ้าของใบหน้าที่หล่อที่สุดในโลก จากการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์โดยศัลยแพทย์ด้านความงามชื่อดังจากลอนดอนนาม ดอกเตอร์จูเลียน เดอซิลวา ผลการศึกษาชี้เห็นว่าใบหน้าของเขาเข้าใกล้มาตรฐานความงามที่เรียกว่าอันต้าส่วนทองคำของกรีกโบราณมากที่สุดถึง เก้าสิบสามจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งคืออันดับหนึ่งในบรรดาบุคคลที่มีชื่อเสียง ทำให้เขาคว้าตำแหน่งผู้ชายที่หล่อที่สุดในโลกไปครองนั่นเอง มากกว่านักแสดงผู้ชายคนนี้คือไอคอนแห่งสไตล์ แอรอนไม่เพียงแค่เป็นนักแสดงที่มีฝีมือดีเท่านั้น แต่เขายังเป็นที่รู้จักในวงกว้างในฐานะไอคอนแห่งสไตล์ ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและสไตล์การแต่งตัวที่มีเอกลักษณ์ นอกจากนี้เขายังเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ดังระดับโลกอีกมากมาย จากการที่แอรอนปรับเปลี่ยนบทบาทการแสดงเมื่อก็ถอดภาพลักษณ์ฮีโร่ใจดีออกไป และหันมาสวมบทบาทเป็นวายร้ายตัวพ่อ เรมาคัส อาชญากรสุดโหดเหี้ยมไร้ซึ่งความปราณี ในภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญเรื่องคืนทมิฬในปี สองพันสิบหก ด้วยบทบาทนี้ทำให้เขาสามารถคว้ารางวัลลูกโลกทองคำสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมในปี สองพันสิบเจ็ด ไปครอง และเมื่อวันพฤหัสที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา แอรอนเทเลอร์ จอห์นสัน พร้อมด้วยผู้กำกับ เจซี เชนเดอร์ ปรากฏตัวในงาน photocall เดินสายเปิดตัวภาพยนตร์ Kraven the Hunter ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ แอรอนได้เปิดเผยถึงการทำงานกับรัสเซลโครว์ว่าเป็นเหมือนฝันที่เป็นจริง แอรอนยังกล่าวว่าเขาเป็นฮีโร่ของผม และการได้ร่วมงานกับเขาในบทบาทของพ่อลูกมันสุดยอดมาก นอกจากนี้แอรอนยังได้กล่าวถึงฉากสตันท์ที่เขาเล่นเองว่า ในเรื่องผมแทบจะเป็นเหมือนมนุษย์เครื่องจักรพุ่งชนรถบัสสองชั้น โหนเฮลิคอปเตอร์ และถูกกระชากลากลงไปในแม่น้ำ ยอมรับว่าการถ่ายทำช่วงนั้นมันโหดมากสำหรับผม ส่วนทางด้าน เจ ซี เชนเดอร์ ผู้กำกับกล่าวว่าฉากไล่ล่าในลอนดอนเป็นฉากที่ผมสนุกในการถ่ายทำที่สุด เราได้ถ่ายทำฉากนี้ในสถานที่จริงกลางใจกรุงลอนดอน แอรอนวิ่งไล่ล่าอย่างดุเดือด ทั้งกระโดดข้ามรถบินไปบนหลังคา และกระโดดลงแม่น้ำ นักล่าสุดโหดและทรงพลังกำลังจะเริ่มต้นกับภาพยนตร์เรื่อง Kraven the Hunter ที่จะเข้าฉายในวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทย ท้ายที่สุดนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Sony Thailand